สวัสดีครับ ผมนายเชษฐ์สิทธิ์จากบริษัท codemobiles นะครับ ในคลิปนี้จะมาต่อเกี่ยวเรื่องของการ customize นะครับ ก็ในการที่เราทำการปรับสไตล์เนี่ย นอกจากเราจะใช้หน่วย เอส เอ็กซ์ นะครับในการใส่เป็นลักษณะเหมือนกับค่าแบบนี้ตรงๆเข้าไป เราจะสามารถเขาเรียกปรับสไตล์ที่เป็นลักษณะเหมือนกับ sub sub element อย่างเช่นตัวอย่างตัวนี้นะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น ยู ไอ ที่มันประกอบไปด้วย sub element หลายส่วนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรานึกภาพออกเราอาจจะคลิกขวาแล้วก็ inspect ดู นี่คือตัว slider ลองคลิกขวาจะเห็นว่า ยู ไอ ตัวเนี้ยมันก็จะมีเป็นเหมือนชุดๆของมันนะครับ เช่นตรงส่วนปุ่มนี้ก็น่าจะเป็นของเขาเรียกว่าตัว thumb นะครับ เป็น ยู ไอ thumb นะมันจะมีตัวชื่อคลาสมันอยู่นะครับ อาจจะดูลำบากนิดนึงนะฮะ ตรงนี้ต้องค่อยๆจิ้มดู อันนี้จะเป็นตัวขออนุญาตจิ้มให้ดีๆก่อนนะชึบอันนี้น่าจะเป็นตัว ยู ไอ ของตัว thumb นะครับ ตัว thumbnail มันต้องดูจากชื่อคลาสนะฮะอันนี้ slider นะครับแล้วก็ตรงนี้นี่จะเป็นตัวคลาสที่ชื่อว่านะครับ เอ็ม ยู ไอ slider แล้วก็ thumb นะครับ ซึ่งบางทีเราต้องการจะเขาเรียกว่าเปลี่ยนเจ้าตัว ยู ไอ ตรงบริเวณนี้นะครับโดยที่เปลี่ยนจากไอ้กลมๆเนี่ยให้เป็นสี่เหลี่ยมทำยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะทำการสอน syntax แบบนี้นะฮะซึ่งทำยังไงมาดูกันเลย ผมจะขออนุญาตสร้างขึ้นมาอีกบล็อกหนึ่งตรงนี้นะครับ จะได้ไม่ไปตีกันนะครับ โอเค แล้วก็ตรงนี้ผมจะใส่เป็นคำพูดอย่างนี้แล้วกัน โอเคป่ะ แล้วก็ตามด้วยคำว่า class โอเค เบื้องต้นก่อนผมจะขออนุญาตลบเจ้าตัวนะครับ หน่วยพวกนี้ไปก่อนนะครับ ให้เป็นแบบ primitive ง่ายๆ จะได้ไม่รก จากนั้นก็มาดูผลลัพธ์กันนะครับตัวส่วนของบล็อกทำไม error ล่ะนะครับนี่ผมน่าจะ stack มันน่าจะขาดไปตัวหนึ่งตรงบริเวณนี้ โอเค อันนี้มาละ ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งนะ เป็นอีกบล็อกหนึ่ง ตรงนี้ผมขออนุญาตใส่ spacing นิดนึงแล้วกันนะครับ ให้มันดูไม่น่าเกลียดมากนะครับ ก็ spacing ให้เป็นสักสองนะครับ ก็จะได้มีช่องไฟนิดนึง จากนั้นนะครับ เราจะเปลี่ยนตัวนี้ให้เป็น slider อันนี้ slider เนี่ยมาจากไหนล่ะนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปที่เว็บไซต์ เอ็ม ยู ไอ นะครับ แล้วก็ search คำว่า slider มาเลยผมเข้าไป แล้วเดี๋ยวจะทำการ copy slider มาสักตัวนึงแล้วกัน สมมติเอาตัวนี้แล้วกันนะ ก็ผมทำการก๊อปตัวนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็วางแทนเจ้าตัวปุ่มเหล่านี้วางเข้าไป import นะครับ โอเค คราวนี้เราน่าจะได้ slider ที่มีค่า default เท่ากับ ห้าสิบ คราวนี้เกิดผมบอกว่าผมต้องการจะเปลี่ยนไอ้กลมๆตรงเนี้ยนะครับ ให้มันไม่กลมเป็นสี่เหลี่ยม เราจะเปลี่ยนยังไง เราต้อง inspect แล้วก็เข้าใจพื้นฐานของมันก่อน เอาเมาส์ไปจิ้ม เราจะเห็นว่ามันมี element มาต่างหากคุณจะเห็นว่าไอ้กลมๆตรงเนี้ยมันจะเป็น element ที่มีค่าที่ชื่อว่า เอ็ม ยู ไอ slider thumb หลักการตั้งชื่อคลาสมันนะครับ ข้างหน้าเนี่ยตรงนี้จะเป็นค่า generate นะครับ ซึ่งเพื่อป้องกันให้มันไม่ชนกัน ส่วนถัดมาตรงนี้เราเรียกว่า slot นะครับ ตรงนี้จะเป็นตัว state นะ เราไม่ต้องสนใจ state เราสนใจแค่ slot เวลาต้องการจะเปลี่ยนแปลงเขาเรียกว่าสไตล์ของ class class นี้เนี่ยนะครับ เช่นเราต้องการเป็นสี่เหลี่ยม ถูกต้องไหมครับ เช่นกรณีมันจะมี border radius เราต้องการเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็คือแค่เอาเจ้าตัวรู้สึกจะเป็น border radius เนี่ยออกไปนะครับ หรือปรับให้มันไม่ใช่สี่เหลี่ยมนะลองลองปรับดูสิ มีผลไหม อาจจะต้องปรับที่อื่นนะ ก็ ไอ้ว่าผมก็จะปรับเจ้าตัว border radius ตรงนี้แล้วกันนะครับ ให้มันเขาเรียกว่า ไม่เป็นวงกลม ก็วิธีการง่ายๆครับ เราก็ใส่ sx เข้าไป นะครับ เท่ากับ ตึ๊ดๆ คราวนี้ เบื้องต้นก่อนนะเราจะใส่เจ้าตัวเขาเรียกว่า เป็นลักษณะนี้เข้าไป คือโดยปกติเวลาเราใส่สไตล์เนี่ยก็จะใส่เป็นเช่น border นะ radius อย่างนี้ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดต้องการจะใส่แบบ สไตล์ที่ไม่ใช่แบบตัวข้างนอก แต่เป็นตัวข้างในก็คือเป็น ตัวที่เป็นไอตัวปุ่มเนี่ยเราจะต้องใส่เป็นลักษณะนี้ แล้วก็ระบุ key คราวนี้ต้องการอ้างถึงคลาสที่อยู่ภายในต้องใส่เครื่องหมายนี้ไปก่อน แล้วตามด้วย dot นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อคลาสของมัน ซึ่งเมื่อกี้นี้รู้สึกจะชื่อคลาสที่ชื่อว่าอะไรเอ่ย ผมขออนุญาตที่จะขออนุญาตคัดนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจิ้มใหม่ รู้สึกจะคลาสชื่อนี้นะนะครับ ก็ เราก็จะขออนุญาตก๊อปมาก่อนแล้วกัน พิมพ์ใหม่แล้วกัน ก๊อปคลาสตัวนี้มา ก็ใส่เป็น xx นะครับ อ่าอย่างนี้ แล้วก็ใส่นี่เข้าไป ใส่นี่ แล้วก็ dot นะครับ อ่า ก็อันนี้จะเป็นการบอกว่าฉันจะเริ่มทำการระบุตัวที่อยู่ด้านในนะ dot แล้วก็ตามชื่อคลาสถัดมาก็คือ key นะครับ ตรงนี้คุณก็สามารถใส่ ตัวก็ได้ เช่นคุณต้องการจะปรับตัว border radius นะครับ ในเคสนี้ผมคิดว่า มันมี border radius ไหม ขออนุญาต ดูโพยนิดนะครับ พอดีดูโพยอย่างเงี้ยคือรู้สึกมันจะมีค่าที่ปรับอยู่เมื่อกี้ border radius รู้สึกตรงนี้จะปรับที่ border radius เป็นหนึ่งพอนะครับ ผมก็จะใส่ border radius ตรงนี้ต้องใส่เป็นอีกชุดหนึ่งนะครับ ผมลืมไป อ่า แล้วก็ใส่ตรงนี้ให้เป็น อ่า หนึ่งก็ได้นะครับ หรือจะเป็นหน่วยแบบนี้ก็ได้ คราวนี้ก็ดูผลว่ามันได้ผลไหมฮะ ก็จะเห็นว่าเป็นสี่เหลี่ยมละโอเคป่ะนะครับ พอดีผมไม่ได้ใส่เป็นหน่วยแบบ พิกเซลนั่นก็จะคูณแปดอยู่ดี แต่ถ้าเกิดเราต้องการจะ force เลยเนี่ย ให้เป็นนั่นก็เป็นศูนย์นะจะไม่มี อ่า ไม่มี border เลย อันนี้คือ way ที่เราจะเข้าไปแก้ไขนะครับ เขาเรียกว่า สไตล์ที่อยู่ใน sub element ในการอ้างผ่านคลาสแบบนี้นั้น syntax นี้คือหมายถึงว่าเราต้องการจะเริ่มทำการเข้าไปแก้คลาสที่อยู่ในข้างใน element นี้อีกทีหนึ่งนั่นเองโอเคไหมครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ต้องการอ้างข้างในเราก็สามารถอ้างเป็น key เหมือนที่เราเคยทำก่อนหน้านี้เลยนะครับ เอาล่ะในคลิปนี้ก็คงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ